สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับใครที่สนใจ อินทผลัมนะครับพันธุ์บาฮีนะครับตอนนี้เป็นหางเกาะรอกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับ ครับ อินทผลัมนะครับเป็นหางกระรอกหมดแล้วนะครับชุดนี้นะครับใครสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับก็ มีพอสมควรนะครับตามที่เห็นนะครับในวิดีโอ ในขณะนี้นะครับ ชุดนี้ ก็มีอยู่ เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมมีหลายชุดนะครับใครที่สนใจ นะครับก็ โทรมาถามได้เลยนะครับราคาหลักร้อยครับราคาหลักร้อยพันบาฮีนะครับ พร้อมที่จะไปลง ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ใครมีพื้นที่อยากจะไปปลูก2ต้น5ต้น10ต้นก็ได้เลยนะครับเชิญเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 096-839-5537 นะครับทักกันมาได้เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะไปปลูกไว้หน้าบ้านหลังบ้านของท่านนะครับขอบคุณครับ